ทำไมต้องกิน lzvit สาม เอ็กซ์ ด้วยอ่ะ เราก็ใช้โทรศัพท์ได้แบบ ไม่เห็นมีอาการอะไรที่เป็นอันตรายเกิดขึ้นเลยอ่ะ คือ lzvit สาม เอ็กซ์ เนี่ย มันจะดูแลภายในของดวงตา ดูแลตรงจุดรับภาพของดวงตา lzvit สาม เอ็กซ์ อ่ะจะมีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งอยู่ในมาคูล่า มาคูล่าเนี่ยเป็นจุดภาพชัดในเรตินา การที่เรากินลูทีนและซีแซนทีนเข้าไปเนี่ย จะเป็นการเพิ่มสารสี ลูทีนเนี่ยแปลว่าสารสีเหลือง เพิ่มสารสีเหลือง ที่อยู่ในมาคูล่า แล้วถ้าเกิดว่าในมาคูล่าเนี่ยมีสารสีเหลืองมากๆ มีลูทีนและซีแซนทีนมากๆเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดขึ้น มันมีหลายงานวิจัยเขาได้วิจัยกับคนหลากหลายแบบนะคะ อย่างเช่น เป็นต้อกระจก ต้อกระจกเนี่ยกินลูทีน เป็นประจำสม่ำเสมอ ก็ทำให้อาการการมองเห็นของเขาเนี่ยดีขึ้น สายตาของเขาดีขึ้น แต่เราก็ต้องกิน มันก็มีหลายงานวิจัยนะคะ บางงานวิจัยก็บอกว่าต้องกินร่วมกับวิตามิน อี วิตามิน เอ โภชนาการเขาแนะนำว่าต้องกินลูทีนเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าวันละ สิบ มิลลิกรัม lzvit สาม เอ็กซ์ เนี่ยก็มี สิบ มิลลิกรัมพอดี ก็คือกินแค่วันละเม็ดเท่านั้น อย่างจูนเนี่ยจูนก็กินแค่วันละเม็ด แต่กินได้ไม่เกิน สอง เม็ดนะ สอง เม็ดก็คือ ยี่สิบ มิลลิกรัม คือเขาบอกว่า คือตามงานวิจัยที่แบบแม็กที่เขาให้ผู้ป่วยกินน่ะ ก็คือ ยี่สิบ มิลลิกรัม ถ้าเรากินเกินล่ะเป็นไรไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะ ก็อาจจะมีอาการตัวเหลือง แต่ถ้าหยุดกินก็หายไปเอง เขาบอกว่าลูทีนเนี่ยป้องกันแสงสีฟ้า แล้วมันก็จะมีการทดลองเนาะว่ามีหลอดทดลองสามหลอด หลอดที่ควบคุม หลอดที่มีความเข้มข้นของลูทีนน้อย แล้วก็หลอดที่มีความเข้มข้นของลูทีนมาก แล้วก็ฉีดแสงสีฟ้าเข้าไป หลอดที่ควบคุมเนี่ยแสงสีฟ้าเนี่ยทะลุผ่านได้หมดเลย ส่วนหลอดที่เป็นลูทีนความเข้มข้นน้อยเนี่ยแสงสีฟ้าก็ผ่านได้แค่บางส่วน แต่ที่มีลูทีนเข้มข้นน่ะแสงสีฟ้าผ่านไม่ได้เลย คือเนี่ยมันมันเป็นตัวพิสูจน์ว่าเออลูทีนป้องกันแสงสีฟ้าได้จริงๆ แล้วก็มีความจำเป็นสำหรับดวงตาของพวกเราทุกๆคนน่ะ มันช่วยชะลอการเกิดจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุได้ บางทีน่ะเรากินเราอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรนะ แต่เราอ่ะจะเห็นผลตอนที่เราอายุเยอะขึ้น ตอนที่เราแก่ตัว เพื่อนๆเขาอ่ะร้อยคนอย่างเงี้ย หนึ่งถึงสองคนอ่ะ เป็นภาพเสื่อมหมดแล้วอ่ะ ตอนอายุหกสิบปีถึงแปดสิบปีอ่ะ คือเห็นภาพไม่ชัดหมดแล้วอ่ะ แต่ตัวเราเนี่ย เออ โชคดีนะที่เราแบบดูแลตัวเองมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอ่ะ คือป้องกันไว้ดีกว่ารักษานะคะ เราสามารถประมาณค่าในการดูแลสุขภาพได้ แต่เราไม่สามารถประมาณค่าในการรักษาสุขภาพได้นะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에. I'm going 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 crazy.